โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะใน Channel KidJaPhak นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดของฟรีกันสัก2 ID แล้วกันนะครับผมของฟรีที่เห็นก็คืออยู่ตรงหน้านะฮะนี่เลยกล่องต้อนรับแผ่นใหม่นั่นเอง ก็มันไม่เชิงฟรีหรอกก็คือเราต้องใช้เงิน EP ซื้อ1 EP นะครับผมซึ่งของที่จะได้ภายในก็คือพวก การ์ดนักเตะลุ้น World Best และ World Legend นะแต่เป็นปีของ เขาเรียกอะไรเป็นแบบลุ้นปีธรรมดาด้วย ของ สัญชาติอังกฤษ ก็อันนี้ก็เป็นนี่ครับปีปัจจุบันแล้วก็ลุ้น World Legend กับ World Best ด้วยนะครับซึ่งเป็นของสัญชาติอิตาลีนะครับผมโอเคแล้วก็จะได้พวกไอเทมอัปเกรด แล้วก็ แต้มอัปเกรดแล้วก็ส่วนลดนะครับคูปองแล้วก็ที่ แปลกตาเลยก็คือการอัปเกรด10ล้านฮะก็หรือว่าเอาง่ายๆคือนักเตะตัวไหนที่10ล้านหรือว่าต่ำกว่า10ล้านการ์ดตัวนี้สามารถเอามาแทนนักเตะได้ครับแทนนักเตะได้ตัวโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนักเตะมาเพื่อที่จะบวกอะไรอย่างงี้มาครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเนาะก็รู้สึกว่ามีแค่2ใบ โอเค2ใบก็2ใบเปิดแม่งเลย เผื่อตำนานจะมากับเขาบ้างนะไป โอ้โหฟิลโจน โอ้โหหน้ายังนิ่งเลย ไป โอ้โห โอเคของฟรีเข้าใจฮะมาโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ID ที่2กันเลยเนาะ ID ที่2กันเลย โอเคก็ไปดูกันที่ ใบอิตาลีก่อน เดลอซี่ดานิเอเล่ อังกฤษบ้าง โอ้โหเทียววอลคอร์ด โอเค ต้องขอขอบคุณ GM ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับของฟรีที่ ยังไม่ถึง 500,000 เลยฮะแต่ละตัว โอเค2ตัวรวมกันยังไม่ถึง 500,000 เลยอย่างงี้ดีกว่า โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปเปิดการ์ดของฟรีนะ ก็อย่าเรียกว่าฟรีเลย โอเคพอถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็อย่าลืมฝากไปกดถูกใจเพจด้วยเมื่อครบ 10,000 ซับเมื่อไหร่จะมีกิจกรรมแจ้งทันทีนะครับทางเพจนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บายแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า